สวัสดีครับผมกฤษณาแสงแก้ว เคยเจ็บปวดกับการทำธุรกิจเครือข่ายมามากมาย เพราะไม่เคยประสบความสำเร็จในระดับสูงเลยนะครับ แต่พอผมได้มาเรียนรู้จากโรงเรียนสอนทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ โดยทีมงานของคุณกมลเวชเมืองศรี ได้เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจเครือข่ายแบบ Attraction Marketing นะครับบวกกับ Internet Marketing แบบ Step by Step นะครับหลังจากที่ผมได้เรียนรู้ผมก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ มีผู้คนสนใจเข้ามาขอทำธุรกิจกับผมเอง โดยที่ผมไม่ต้องโทรหาใครก่อน ผมไม่ต้องเสียความรู้สึกกับผู้มุ่งหวังอีกต่อไป ถ้าคุณสนใจที่จะเรียนรู้วิธีการทำธุรกิจเครือข่าย โดยโรงเรียนสอนธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ เพื่อนำวิธีการไปใช้กับธุรกิจของคุณนะครับ เพื่อนำวิธีการไปใช้กับธุรกิจของคุณ ให้คุณกรอกชื่อและอีเมลของคุณ ตามแบบฟอร์มที่ผมกำหนดไว้ให้นะครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ